ค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่เราจะตัดเค้กด้วยกันนะคะ เค้กตัวนี้นะคะ เราได้แช่ตู้เย็นไว้แล้ว 1 คืนนะคะ แล้วเราก็จะมาตัดเค้กนะคะ ก่อนที่เราจะแต่งหน้านะคะ เราจะตัดเค้กก่อน การตัดเค้กเราก็จะใช้มีด ฟันเลื่อย หรือว่า แบบเรียบก็ได้นะคะ เป็นมีดสำหรับตัดเค้กนะคะ แล้วก็การห่อเราก็จะใช้ กระดาษสำหรับห่อเค้กนะคะ เป็นกระดาษเงินนะคะ แล้วก็พลาสติกห่อเค้กนะคะ เบอร์นี้ค่ะ พลาสติกห่อเค้กนะคะ เป็นพลาสติกแบบเรียบแบบอ่อนนะคะ แล้วเราก็จะมีแก๊สนะคะ ไว้สำหรับลนมีดนะคะ เพื่อให้เกิดความอุ่นๆนะคะ นี่ค่ะ แล้วกระดาษทิชชู่นะคะ ที่เราจะเอาเช็ดทำความสะอาดมีดนะคะ ตอนที่เราตัดค่ะ โอเคค่ะ ถ้าใครไม่มีตัวนี้นะคะ ก็สามารถที่จะใช้เตาแก๊สได้นะคะ หรือว่าถ้าไม่มีก็ไม่ใช้ก็ได้นะคะ เราก็จะลน ค่อยๆแบบนี้ค่ะ อันนี้คือเคล็ดลับให้เนียนกริบนะคะ ให้สวยค่ะ ไม่ต้องร้อนจัดนะคะ แค่อุ่นๆค่ะ แล้วเราก็ ที่เรามาร์กไว้นะคะ 10 ชิ้นค่ะ เราก็ตัดตามรอยที่เรามาร์กไว้เลย เราก็เอามีดไปพอเจอมะพร้าวที่อยู่ตรงกลาง เราก็ค่อยๆเฉือน เฉือนให้มะพร้าวขาด พอขาดแล้วเราก็กดมีดลงไปเลยค่ะ แต่อย่ายกขึ้นนะคะ เราลากมาที่ตัวเรา ลากมา ห้ามยกมีดขึ้นเด็ดขาดนะคะ เสร็จแล้วมีดมัน เป็นวิปปิ้งครีม เราก็เช็ด ให้สะอาด นี่ค่ะ เราเช็ดให้สะอาดทั้งสองด้าน เสร็จแล้วเราก็ลนอีก คือลนทุกครั้งนะคะ ที่เราจะตัด อย่าให้ร้อนเกินนะคะ เสร็จแล้วเราก็ตัดค่ะ ตัดคู่ต่อไปค่ะ พอเจอมะพร้าวเราก็ค่อยๆเฉือนเลย แล้วก็กดลงไป เสร็จแล้วก็ลากมาค่ะ ลากมาที่ตัวเรา แล้วก็เช็ดอีก แล้วก็ชิดมีด แล้วก็ลน ลนทุกครั้งเลยนะคะ ทุกคู่เลยนะคะ เราก็จะลนทุกคู่ เสร็จแล้วเราก็ตัดต่อ พอเจอมะพร้าวเราก็ค่อยๆเฉือน พอมะพร้าวขาดแล้วเราก็ กดลงไปเลย อย่างนี้ แล้วก็ลากมาที่ตัวเรา นี่ แล้วก็เช็ด แล้วก็ลนอีก กดลงไป แล้วก็ลากมา แล้วก็เช็ด แล้วก็ลน เสร็จแล้วก็ แล้วก็เฉือน กดลงไป แล้วก็ลากมา แล้วก็เช็ด เสร็จแล้วค่ะ ครบแล้วค่ะ เห็นไหมคะว่ามันจะเนียนกริบเลย ถ้าเราให้มันเซ็ตตัวในตู้เย็น1คืน แล้วก็เราก็เอามานำมาตัด ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะห่อด้วยกันนะคะ เดี๋ยวจะมาดูวิธีการห่อ